สวัสดีค่ะศรีนาคีนะคะ วันนี้ศรีนาคีก็จะมานำเสนอที่ดินขายด่วนด่วนและก็ถูกมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่หาดแหลมกุ่ม ตำบลนาหูกวาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เจ้าของต้องการขายด่วนๆเลยนะคะ หาดทรายที่ดินแปลงนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ขาวสะอาดละเอียด แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเวิ้งอ่าวค่ะ เป็นท่าเรือของชาวประมงด้วยนะคะ ชาวประมงก็จะชอบเอาเรือมาจอดที่นี่ แล้วก็ไปหาปลาแล้วก็เอามาขึ้นที่นี่ค่ะ แต่ที่ดินแปลงนี้ก็จะแบ่งเป็นสองแปลงนะคะ แปลงหนึ่งก็จะติดหน้าหาด เพราะว่ามันจะมีถนนคอนกรีตผ่านที่ดินแปลงนี้อยู่ค่ะ แต่แปลงใหญ่ก็จะข้ามถนนคอนกรีตไปนะคะ แปลงเล็กก็จะอยู่ติด อยู่ติดหน้าทะเลก็จะประมาณเกือบสามงานด้วยกันค่ะ ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ความยาวติดหน้าหาดก็จะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตรด้วยกันค่ะ ก็ถือว่ายาวนะคะ ตรงนี้ก็จะได้วิวของภูเขาไม้ลวกด้วยนะคะ แล้วก็จะอยู่ติดติดกับรีสอร์ทหลายๆรีสอร์ทด้วยกันนะคะ อย่างเช่นช่างทองรีสอร์ท รักกี้ฟรอนต์รีสอร์ท แล้วก็จะมีรีสอร์ทหลายๆ หลายๆรีสอร์ทนะคะ ใกล้วัดทางสายด้วยค่ะ ถ้าถ้าสมมติว่าเรามาจากอำเภอทับสแกนะคะ ก็จะใช้เวลาแค่ สิบแปด นาทีเองค่ะ อยู่ใกล้ๆอำเภอเลยนะคะ อยู่ใกล้อำเภอมากเลยค่ะ ไม่ไกล เป็นสถานที่ไม่เปลี่ยว เป็นชุมชนแต่บรรยากาศดีมากๆ ถ้าท่านผู้ชมสนใจจะมาดูที่แปลงนี้นะคะ ณ ศรีนาคี โทรหาศรีนาคี เบอร์โทรด้านบนนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ